มาเปิดให้บริการเป็นรูปแบบภาษาไทยเซิร์ฟ ซี กันอย่างเต็มตัวแล้วนะครับสำหรับ Soul Land Time Reverse เป็นหนึ่งในเกมที่จางเคยพาเล่นแนะนำไว้ตอนที่มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้มีภาษาไทยครบครันเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าในตอนเปิดเกมมีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้าง แล้วก็เล่นถึงขนาดไหนถึงควรรี ไอ ดี สำหรับคนที่อยากจะสุ่มหาล่าตัวในช่วงต้นเกม มีของแจกอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ โดยใครจะเล่นตัวตัวเซิร์ฟไหนก็เลือกเซิร์ฟนั้นตามที่เราเลือกไปได้เลยนะครับ เกมนี้ถามว่าใช้เวลารีนานไหมจานว่าก็ในระดับหนึ่ง นะ นี่จะรู้สึกว่า ก็ในระดับหนึ่งเลยอ่ะ ไม่กล้าเปิดเสียงดังเยอะอ่ะกลัวบางทีจังหวะเพลงมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์อ่ะ อืมนะครับ ช่วงต้นเนี่ยข้ามไปได้เลยนะ ไม่ต้องไปดูอะไรนะครับ ข้ามๆไปเลย มันมีแค่สอน skill อะไรต่างๆ เป็นช่วงที่ น้องเสี่ยวอู่เนี่ยโดน ลักพาตัวนะครับ เลือกตัวชายหญิงแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ชื่อจานสุ่มๆไปเลยเลือกตัวผู้ชายไปครับ มันใช้เวลารีในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันต้องเสร็จทางหน้าของบทที่หนึ่ง พอเราเสร็จบทที่หนึ่งแล้วเนี่ยเราจะได้มาเป็นตั๋วสุ่มจากจดหมายจากรางวัลเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนั้นเราก็มารีดูว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการไหมครับ ช่วงแรกนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะสอนระบบการเล่น combat การเล่น มีเรื่องของค่า ซี พี ด้านล่าง เป็นแต้มของการใช้ skill นะครับ แล้วก็ค่อยมากำหนดการใช้ skill skill เหล่านี้สามารถทำการตั้งเป็น combo ได้ว่าเราอยากปล่อยอันไหนก่อนไหนหลัง ในกรณีที่เราจะเอาไว้ฟาร์มพวก ฟาร์ม auto หรือไอ้ต่างๆนะครับ อืม อันนี้ก็ข้ามข้ามไปเลยครับอืม มันมีถ้าใครโหลดเกมครั้งแรกอาจจะเล่นในตัวเล่น แอล ดี หรือว่าตัวเล่นต่างๆ BlueStacks อะไรต่างๆเนี่ย frame rate ไม่เต็ม หกสิบ นะครับ จะต้องเล่นไปก่อนนะครับ แล้วเขาจะให้ถังซานเรามาเป็นตัวฟรี อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ จนจบ เราก็ต้องดันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปิดพวกฟังก์ชัน speed อะไรต่างๆ ของตัวทั้งหมดเลยเนี่ย เราก็ทำการอัพเลเวลอัพเลเวลไปครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ จนกว่านู่นอะช่วงประมาณเลเวลสิบอะครับ ผ่านจนกว่ามันจะสอน tutorial เสร็จอะนะ เราถึงจะหือจะอืออะไรกับเขาได้นะครับ นี่เราก็เล่นไปเลย โมเดลเขาตัวน่ารักนะ skill มีการออกเอฟเฟกต์มีแบบ แสดงเอฟเฟกต์ออกมาด้วยเวลาใช้ skill ฉันชอบมากเลย เนี่ยแล้วก็ปล่อย skill ต่างๆ เกจถึงมันก็จะใช้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดคูณสองได้เปิด auto ได้ตอนช่วงผ่าน อ่าเขาเรียกว่าผ่านการสอนไปแล้ว เมื่อเราเคลียร์บทนำสำเร็จนะครับ เราก็จะได้พวกของรางวัลเป็นเศษของน้องตัวเสียอู่มา อันนี้มันมีตัวละคร อีโว ได้นะครับ ก็คือเลื่อนขั้นตัวละครได้นั่นเอง เนี่ยครับเราก็สำเร็จ อันนี้มันเป็นแค่ฝึกสอนนะ เป็นแค่แบบ เรียกว่าศูนย์นะครับ ยังไม่ใช่หนึ่งนะ อันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ แนะนำถ้าใครรีคงต้องเปิดหลายๆจอหน่อย เพื่ออยากหาตัวละครที่ดี นี่ครับ นี่คือบทหนึ่ง นี่คือบทหนึ่งที่เราจะต้องจัดการครับ แล้วก็เข้ามาคุยก่อน อันนี้คือการคุยเกริ่นนำบทแรกครับ เราจะเคลียร์แล้วเราจะปลดฟังก์ชันอัญเชิญนะครับ อัญเชิญตัวแรกนี้ถ้า ถ้าดูจากที่จารย์ดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นการล็อกว่าต้องได้ตัวตัวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ่า อันนี้น่าจะเป็นการล็อกนะครับ ก็คือไททาน ก็คือไอ้หลานไททานอะไทหลง เออ ไทหลงครับ ไทหลงเป็นตัวล็อกนะครับ เราก็เล่นไปเลย ไม่มีอะไร เป็นตัวล็อกนะครับ เป็นตัวละครแท้งมาให้เรา ในทีมเราไม่มีแท้งเขาเลยให้แท้งเรามา แล้วก็มาใส่สล็อตตัวละครครับ เนี่ย มันสามารถปลดสล็อตได้ตามค่าเลเวลครับ สูงสุด หก ตัว นะ เหมือนปกติอะนะครับ มันก็ประมาณ หก ตัวนี่แหละ เราก็อัพเลเวลให้พร้อมครับ เพราะเราต้องไปดันด่านเนื้อเรื่องต่อ นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาตรวจสอบโหลดตรงนี้นะครับ เนี่ย เปิดดาวน์โหลดแบบไม่จำกัดด้วย มันจะได้ หกสิบ frame rate ต่อไปภารกิจของเรานะครับ นั่นคือเคลียร์บทหนึ่ง มันจะมีตั๋วได้ฟรีจากอันนี้ด้วยนะ ทำดาวก็คือผ่านด่านเนื้อเรื่องนะครับ เนี่ยตีดาวไปมันจะได้ตั๋ว แต่ว่าเราจะให้ตั๋วจากการรับรางวัลในจดหมายของเกมที่เปิดใหม่นะครับ ในนั้นจะได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ใบ เราเล่นจากในนั้น อันนี้เราก็เล่น auto ยาวๆไปเลยครับ จนจบบท เมื่อผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีตัวเจียง <coughs> ไม่ใช่เจียงดิ เจียงจู อืม มีตัวละครเจียงจูให้กับเรา แล้วก็จะมีการอัปเดตการตั้งค่า skill นะครับ เนี่ย เราสามารถมา set skill ได้ว่าเราอยากใช้ set skill แบบไหนนะครับ เนี่ย เราเรียงใช้ดันได้ว่าอยากใช้ตัวหนึ่งตัวสองเป็นตัวไหน ตัวไหนเปิดก่อนดี อ่ะเดี๋ยวจารย์ใช้แบบเคลียร์ wave เลยนะครับ เคลียร์ wave skill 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 อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเราสามารถปลดปิด manual ได้ตามที่เราต้องการเลย นี่นะครับ ระบบต่างๆมันก็จะเข้ามาให้กับเราเรื่อยๆ ตอนนี้มีเปิดระบบแบบคูณสองแล้วนะครับ ก็จะคูณสองด้วย skill ด้วยนะ มันจะเคลียร์ทุกอย่างได้ง่ายนะครับ ตีพวกค่าลูกไฟก็จากการที่เราตีหนึ่งครั้งในการออก turn นะครับ เนี่ยได้ค่า skill กดใช้ skill ครับเนี่ย อาตัวถังซานมันดีตรงที่มันเป็นตัวเคลียร์ wave นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีฟังก์ชันของการพัฒนาตัวละครนะครับ หรือว่าเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองเนี่ย เราอัพตัวละครนะครับถึงเลเวลเก้าเราสามารถปลุกพลังได้ โดยใช้หินที่เราฟาร์มมาเนี่ยแหละปลุกพลังครับ น้องก็จะ evolution ครับ นี่ครับ เป็นน้องผมชมพูน่ารักไปแล้วนะ เรียกว่าโตขึ้นนะครับ ก็จะได้รับพลังร่างแห่งกายแท้มา นี่ครับ นี่คือร่างจริงหลังจากเราใช้สถานะนี้ฆ่าศัตรูนะครับ กระตุ้น damage เพิ่มขึ้นในแต่ละครั้งด้วย ถังซานเองก็จะมีเหมือนกันครับ แล้วก็มีช่องใส่วงแหวนนะครับ เหมือนถังซานภาค สาม ดี ที่จารย์เล่นเป็นปกติ สามารถอัพเลเวลแหวนได้นะครับ นั่นแปลว่าเราต้องฟาร์มเศษในการเอามาอัพดาว แล้วก็มีการอัพขั้นตัวละครรวมถึงฟังก์ชันในการทำตัววิญญาณยุทธนะครับ อันนี้เราก็อัพเลเวลให้มันเป็นเก้าครับฐานเองถังซานเองก็มีนะครับนี่ทุกตัวมีหมดครับ แต่แค่บางตัวอาจจะไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างมั้ง ตัวพระเอกเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างครับนี่ถังซานโตขึ้นครับ เป็นร่างหนุ่มขึ้นนี่ถือค้อนนะครับ เห็นไหมพลังวิญญาณยุทธร่างจริงเปิดครับย่าเงินครามของเรา วันนี้ก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทสุดท้ายนะครับ เจอกับ พ่อของเราเองนะครับ ถังห้าว มันจะมีความสามารถเมื่อเกิดเปิดเกมมาครับนี่จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเห็นไหมเปิดร่างกายแท้ครับถังห้าวฝั่งตรงข้ามก็เปิดนะครับตอนแรกอยู่ในร่างมาคุมเนี่ยเมื่อเราเป็นร่างของกายแท้ปุ๊บมันจะเป็น skill แบบพิเศษครับแปดกระบวนท่าสังหารครับ เตะพ่อตาตัวเองฟันหักไม่มีฟันกินข้าวเลยโอ้โหดุเดือดเหลือเกินครับน้องเสี่ยอู่ เรียบร้อยครับจบบทที่หนึ่งนะครับ นี่คือจบบทที่หนึ่งแบบของแท้ทรูเคลียร์บทที่หนึ่งหมู่บ้านปรัชญาเรียบร้อยได้เศษมานะครับ หน้าฟังก์ชันนี้นะครับ login เจ็ดวันสำหรับการเล่นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์นะครับมีเพชรได้นะครับมีตั๋วสิบใบยี่สิบใบนะครับมีแหวนจำลองนะครับมีมีกระดูก แปดหมื่น ไอ แปดพัน ปีนะครับมี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ผลึกนะแล้วก็เราสามารถเลือกวิญญาจารย์สุดท้ายเป็นของรางวัลได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะสุ่มได้ตัว damage หรือว่าตัว support จากการ reroll ของแต่ละคนแล้วก็ค่อยมาเลือกจากพวกนี้ได้นะ เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็ได้ให้ตัวละครเจ็ดประหลาดฟรีหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ โดยกิจกรรมจะมีกิจกรรมเติมนะครับอันนี้ใครอยากเติมเงินแบบเบาๆประหยัดประหยัดสเตลล่าทำแพ็คราคาไปให้เรียบร้อยทักไปได้เลยนะแอสเตลล่านะครับ นี่แล้วก็รางวัลครับ มันจะมีเป็นรางวัลหลายรูปแบบนะครับให้กับเราหลังจากเราเคลียร์บทจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รางวัลโปรเซิร์ฟใหม่นะครับนี่จะมีรางวัลสำหรับถ้าใครอยากเติมเงินคืนกำไรต่างๆในช่วงต้นเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้ว นะมีโปรเติมรายวันเติมเก้าบาทนะครับ ขั้น save ประหยัดเพื่อสุ่มรับ item นะอันนี้ก็มีได้ทั้งเพชรได้ทั้งผลึก แต่ละคนจะจัดสรรกันได้เลยนะอุดหนุนเกมได้ถ้าคิดว่าเราเจอเซิร์ฟที่ที่ใช่แล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมท้าดวลนะครับอันนี้เป็นกิจกรรม quest นะครับจะได้รับของนะไม่ว่าจะเป็นวงแหวนหรือว่าวิญญาจารย์นะครับเราต้องทำ quest อัปเดตนะครับอันนี้ต้องเป็นตัวละครใหม่หน่อยนะครับ skill ถังซานพระอาจารย์หลานห้าวนะ เป็น quest นะครับแล้วก็จะมีเป้าหมายเจ็ดวันอันนี้เป็น quest ที่ทำง่ายหน่อยนะครับได้ถังซานย่าฟรีดังนั้นตัวละครเจ็ดวันเราไม่ต้องเลือกถังซานย่าก็ได้ถ้าเราความ quest ได้ครบ นะเราไม่ต้องเลือกถังซานย่าได้เลยมันจะมี quest แต่ละวันเปิดเปิดขึ้นมาเพื่อทำ quest พยายามอัปเดต active สักหน่อยจะเป็นผลดีมากนะครับ แล้วก็ในจดหมายจะได้รับตั๋วครับนี่รางวัลเปิดตัวนะครับทั้งหมดยี่สิบใบให้เราไปซุปซุ่ม raid นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครตัวไหนมีน่าสนใจไงบ้างครับ ตัวละครนะครับอ่าเดี๋ยวนะมันดู list ยังไงนะ ไม่ใช่นี่มันร้านจิตเทพจิตที่ได้จากผลึก อ่ะตัวละครนะครับที่มีนะครับตัวละคร damage ที่เก่งมากๆและดีสุดๆในตอนนี้ไม่พ้นปู่กระบี่ครับปู่กระบี่เป็นตัวละครที่ใช้ได้ยาวนานแล้วก็ damage ดีจ๋าๆมากๆนะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปเป็นตัว damage ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลยปู่กระบี่เนี่ย tier เอส เอส เลยนะครับจะลง list ที่เป็นของอ่าเครดิตคุณชิคเก้นเอาไว้ในตัวชุมชนแล้วก็ตัวเพจแล้วลองไปนั่งเปรียบเทียบดูได้ว่าอยากได้ตัวไหนนะถ้าเป็นตัว damage เนี่ยก็แน่นอนเลยครับเอาตัวนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าปีปีตงก็ได้นะครับปีปีตงก็เก่งเหมือนกันตัวละคร tier บนเนี่ยเก่งหมดเสียอู่ก็เก่งนะครับยกเว้นจะเป็นหมาลงกับแมวที่จะเป็น tier ที่ต่ำลงมานิดหน่อยนะครับในการเล่นแต่ยังไงยังไงแนะนำสามตัวอื่นได้มากกว่านะครับ ที่จะมีโอกาสสุ่มออกและถือว่าโอเค อ่ะไปดูครับ คลิกเลยครับมันจะขึ้นมาเป็นสีครับ ถ้าอยู่ที่สีม่วงก็แปลว่าเราได้แค่สีม่วงครับอ่าไม่หมุนต่อครับได้แค่ เอส อาร์ นะครับ ปึ้ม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 นี่นะครับ ได้ม่วงมาสามใบมั้ง อ่าศิษย์พี่ชินหมิงครับธาตุไฟนะครับธาตุมีผลด้วยนะ ธาตุความมืดนะครับโจมตีว่องไวแต่ก็คุมความมืดนะครับ บางตัวละครจารย์ก็ไม่รู้จักนะอืมอุ้ยยางวูตี ปู่มังกรครับอืมทำทำโมเดลน่ารักนะถ้าใครชอบแบบภาพแนว art art นะครับได้น้องเสียอู่วัยเด็กมาด้วยนะครับ ไปต่อเลยครับ ถ้าสุ่มแล้วไม่ได้ออกตัวที่อยากได้ก็รีไปเลยก็ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเอ้ยได้ทองครับเหมือนจะสุ่มและการันตีรอบแรกมั้งเพราะว่า จะลอง test ไปรอบนึงมันก็ได้ทองเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ที่ว่าได้ตัวอะไร ทองมาหนึ่งครับ มันมันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อะไรมั้ง ถังซานวัยเด็กนะครับอู้ปู่ไททานครับ โอ้เมืองอีหลานครับ โอ้ได้เสียอู่ร่างโตครับ อืมได้เสียอู่ร่างโตนะครับตัวนี้ก็เก่งนะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับ เหมือนจะการันตีได้นะถ้ารู้สึกรู้สึกนะครับแล้วก็ตัวการันตีช่วงต้นเนี่ยมีเท่านี้แหละ ไม่ได้มีหลากหลายมากมั้งเพราะคลิก ดูตำนานไปแล้วมันไม่มีนะครับ นี่มันก็จะแนะนำ การจัดทีมเพิ่มเติมมีตัวละครอิงมาใหม่ก็จะมีค่าเซตนะครับเนี่ยมันจะมีค่าเซตของตัวละครถ้าเรามีตัวละครที่เข้ากับ combo นะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วหลังหลังจากเราสุ่มไปเมื่อกี้จารย์ว่ามันออกแน่นอนครับตู้เมื่อกี้คือออกแน่นอนอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวอะไรเสร็จแล้วสุ่มอีกสี่สิบใบได้รับตำนานทีนี้ ก็อยู่ที่ว่าจะออกในตัวที่ใจเราต้องการหรือเปล่าตัวละครมีเยอะมากนะครับอย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นตัวสาย damage แนะนำแบบ เอส เอส เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของตัว ปู่กระบี่นะครับหนึ่งปู่กระบี่ ที่เป็นตัว damage ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ถังซานครับ ถังซานย่าจักรพรรดินี่ก็ดี นะครับเสี่ยวอู่ที่จานได้เมื่อกี้ก็สวยนะครับถังห้าวก็เก่ง แต่ละตัวมีสีต่างกันถ้าได้ตัว main หลักๆมาเล่นช่วงต้นจะสบายครับปีปีตรงนะครับ แล้วก็จะเป็นมีไอ้เจ้ามังกรนะครับ อ๋อ อันนี้ครับ ใต้มูไปก็เก่งนะจันว่า damage เขาดีเลยอะ แล้วก็ แม่ผมปัดโศก อ๋อ หลิวเอ้อหลงครับ หลิวเอ้อหลงก็เป็นตัว เอส เอส นะครับ เอส เอส บวกเลย ส่วนตัวสายด้านการ support ป้องกันนะครับ จะมีมารอสูรนะครับ มีตัวนี้นะครับ ทางหน้าของตัว ชื่ออยู่ไหนวะเนี่ย อาอินนะครับ อาอิน มารอสูร ตัวเก่ง มารอสูรนะเก่งมากครับ มารอสูรโคตรเก่งเลย ตอนนั้นสมัยที่เป็นเซิร์ฟนอกนี่ พี่พี่เป็ดเขาเคยส่งมาให้จานเนี่ยก็ทำดาวลุงอย่างเยอะอ่ะ มันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ หลงหลงก็ดีครับ หลงหลงจะเจ็ดประหลาด ถ้าเราไม่มี sup จริงๆไปเลือกเจ็ดวันได้ครับ จริงๆไม่ต้องรีก็ได้ถ้าออกตัวละครที่โอเคถูกใจอ่ะ แต่ว่าช่วงต้นจานว่าสามตัวที่จานว่ามามันดีนะ อีกสองตัวจานว่าต้นๆไม่ค่อยดีครับ ถ้าได้ตรงใจหน่อยก็จะถือว่า โอเคมากๆเลย ถังเยี่ยหัวก็เก่งนะครับ ถังเยี่ยหัวก็ถือว่าเป็น buff ที่ดี แต่ว่าจานยังไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะมากนะ เดี๋ยวก็จะพยายามแบบ หาแนวแนวคิดแนวทางอะไรมาเล่นให้กับทุกคนนะครับ อืม อยู่ที่ว่าทุกคนจะสุ่มกันแค่ไหน หูเย็นเจินนี่ก็เก่งสำหรับเอามาเล่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็ท้ายสุดด้านการ sup คุมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เออเมืองเซินจี้ก็เก่งนะ ปู่ปู่ใบอ่ะ ปู่ใบในเกมนี้ถือว่าดี ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดีกันดูว่าออกตรงใจเองแค่ไหน เพราะว่าสามตัวแรกเนี่ย เอ้ยหมายถึงห้าตัวแรกที่มันให้เลือกครับ ถ้าออกตัวละครที่เราหนึ่งในสามถือว่าโอเค แล้วก็เล่นได้เลย แต่อยู่ที่ว่าอยากเล่นตัวไหนนะครับ จานลองรีไอดีเนี่ย มีทั้งเสี่ยวอู่อีกไอดีนึงมีปู่กระบี่ นะ ก็ถือว่าออก ออกตัวละครที่ใจต้องการอยู่นะครับ ก็ลองเล่นต่อดูว่าเป็นยังไง เพราะยังไงเราก็มาเลือกตัวละครอื่นจากในหน้า list ได้อยู่แล้ว พยายามเล่นเพื่อทำ quest อะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเช็คอินแจกการ์ดส้มทุกวันในโบนัสนะครับ ในโบนัสเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ โอ้โห กี่วันเนี่ย สามสิบเอ็ด วันนะครับ login เพื่อเราสุ่มนะ ปุ้ม อ่า สุ่มได้หัวเลน่าครับ จริงๆมันแจกเยอะนะ ไม่ต้องไม่ต้องรียังได้เลยครับ ไม่ต้องรียังได้เลย มันแจกเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้องสุ่มว่าจะออกตัวอะไร ถ้าออกตัวละครที่เราเล่นอยู่และตัวตัวเก่งอ่ะ มันได้ดาวครับ อันนี้ก็ถือว่าดีไปนะ มีระยะเวลาเยอะอยู่นะครับ มีการรับไส้กรอก มีมอบการอัญเชิญ อันนี้ก็เล่นทำ quest ที่เราทำนั่นแหละ ปกติอัญเชิญเล่นเนื้อเรื่องเยอะๆนะครับ โอ้วันนี้ ปลดล็อกครั้งหนึ่งเนี่ยโหออกได้เยอะมาก สุ่มกันกระจุยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK ศูนย์สองจากช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับงั้นก็มาลองเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้หรือว่าใครต้องการเติมเงินก็ Stella ทำแพ็คราคาไว้รอเรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ